ทุกคนดูป้ายนะครับ อันนี้คือผมมาจาก อ่า ศรีขอรภูมินะครับ เพื่อที่จะมา ดูอีกหน่วยนะครับ วิ่งมาจากอ่า ศรีขอรภูมิที่บ้านพิรุษ ดี เก้าห้าห้า แล้ว วิ่งรถมาที่อำเภอห้วยราช มาดู ดี ห้าห้าเก้า ของผู้จัดการนุ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับนันทวันภาพยนตร์ทุกท่านครับ วันนี้นันทวันออกสองหน่วยนะ <laughs> ดูความดูความดูความใจรักของผมนะ อันนี้ใจรักอย่างเดียวไม่พอนะครับ เพื่อแฟนคลับ ทางช่อง YouTube ของผม แล้วก็แฟนคลับนันทวันทุกคนเลยนะครับ ก็อีกไม่ไกลครับ อีกประมาณสามกิโลก็ถึงบริเวณ งานที่ หน่วยสิบล้อลงนะครับ สู้มากครับผม <laughs> ก็ อยากให้แฟนๆได้ชมกันครับ อยากให้แฟนๆนันทวันได้รับได้ชมกันความเคลื่อนไหวของแต่ละวันแต่ละงานเป็นยังไงเนาะ เอ่อเหนื่อยนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไร แต่ว่าทำด้วยใจทำให้แฟนๆได้รับชมกันครับ เอฟ ซี แฟนคลับนันทวันเยอะ อยากจะเห็น ทุกงานเนาะผมจะพยายาม ตามไปถ่ายทุกงานให้ได้นะครับ แต่ถ้าบางงานไหนที่ผมไม่ได้ไป ก็เพราะว่าบางทีมันก็ไกลเกิน แล้วก็บางทีผมก็ อาจจะมีเรื่อง อ่า ปัจจัยค่าน้ำมันนิดหนึ่งอะเนาะเพราะ ผมยังไม่ได้รับรายได้จากทางช่อง YouTube ถ้าอยากให้ผมได้รายได้ จากช่องทาง YouTube แล้วแปลงเป็นค่าน้ำมันวิ่งถ่ายก็ ฝาก กด Subscribe หรือไม่ก็กดแชร์คลิป ไปที่ Facebook ของทุกคน หรือไม่ก็ อยากกดข้ามโฆษณาแล้วกันครับผม อันนั้นแหละคือมันจะเป็น เป็น รายได้เป็นเงินนะครับ YouTube จะให้เป็นเงินมาเพื่อ ผมจะเอาเงินตรงนั้นมาเป็นค่าน้ำมันวิ่งถ่ายให้แฟนๆได้รับชมกัน ทุกงานครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วฮะอีกนิดนึง ดี ห้าห้าเก้า ลงที่บ้านที่วัดถนนกระสังนะครับ ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราชบุรีรัมย์ครับ บ่ายสามสิบนาทีน่าจะตั้งโครงจอเสร็จแล้วแล้วก็ลงตู้ลำโพงเสร็จแล้วมั้ง ไปถึงอ้วนก็คงจะขึ้นเสียงกลางอยู่พอดีครับ <laughs> ตัวโจ๊กประจำทีมงาน สุดหล่อครับสุดหล่อ โอ้ไม่ใช่ร้านค้าเต็มเหมือนเมื่อวานบ่ เมื่อวานลิเกนะครับ วันนี้นันทวันครับ โอ้จอดฝั่งนี้แหละ โอ้น่าจะกำลังลง power กันครับ อ๋อเดี๋ยวจอดข้างๆถนนตรงนี้แล้วเดินไปดีกว่าครับ แอบๆหน่อย อ่า อู้ใครเปิดเพลงครับเดี๋ยวผมค่อยไปถ่ายตรงนั้นดีกว่ารอดูกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ครับได้ยินเสียงเพลงไม่ได้ทุกวันนี้ โอ้วันนี้หันหน้าเข้า ทางวัดตรงๆเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับจุงกะบัด โมดดอลตะปีมันโมงนี่ กี่โมง ห้าโมงเช้า โอ้บัตรช่องนาหมดทายเนาะ ห้าโมงเย็นบ่ โอ้ช่างหวานเปลี่ยนลำโพงอีกแล้วบ่ จุกะจุกะโอ้ <laughs> โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่งมาครับ อ้วนทำไรอ้วน อ้วน
ว่ามีแต่ เอฟ ซี อยากเห็นเองเลย
เออ
สวัสดีครับ
โอ้
อะไรพลิกอะไรพลิกไม่พลิก
ขึ้นไปทำอะไรนะข้างบนนั่นน่ะ
ขึ้นไป
ไม่มีอะไรเล่นบ่ ลำโพงได้เจอจังหวาน
หลายปี
ได้ปีร
มัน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 เสียงสไตล์เดิมมันไม่อะ
อ๋อ
มันไม่ใช่สไตล์โดยธรรมชาติ
อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเลยบ่
เปลี่ยน
อยู่
นี่นี่นี่อาเดรีบอาเดรีบโมดะนี่มันเป็นบ้านโยบินตัวยืนเจเนี่ย
หมกไว้คนเดียวเลยทั้งหมดตอนนี้
เราเราโยบินตัวเจอเรายืนตั้งสามสี่พันบาทเออ
อาติ
<laughs> นี่นะครับนันทวันถ้าลำโพงขาดเนี่ยเปลี่ยนเลยครับจะไม่ปล่อยไว้นะครับ ทุกงานนี่ต้องเต็มที่ครับ อู้สวัสดีครับโอ้ ทำหลายหน้าที่เนาะ <laughs> คนละนิดคนละหน่อยเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปสวัสดีผู้จัดการก่อน อู้ร้อนมากเลยวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับแอดมินเนาะ
สองพันหนึ่งคนเดียว
เป็นไงไปเที่ยวอุดรสนุกไหม
ก็เรื่อยๆครับเรื่อย
เอาสรุปแล้วแอดมินเป็นคนอุดรบ่
ๆไม่ใช่ครับไปธุระไปธุระ
อ๋อนึกว่าเป็นคนที่นู่น
เจอทนายยัง
ไหนเก็บไปไหน
ทนายห้วยลาดนะทนายห้วยลาดยูทูบเบอร์นะช่องใหญ่เลยนั่นน่ะ
คนไหน ใครวะเดี๋ยว ชชื่อช่องอะไร
ช่องศิวะสีแก้ว
อ๋อแกเป็นคนห้วยราชบ่
ใช่
อุ้ยแต่แกตามตามตามถ่ายมากกว่าผมอีกนะ
ตามถ่ายเยอะแกช่องแกคนติดตามเยอะ
ใช่
แกทำสองคนไง
อ๋อ
แกถ่ายแล้วก็ส่ง อีกคนหนึ่งอยู่นู่น แถวสีขอนู่น
แต่ว่าใครไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ
คนไปตัดต่ออันนี้คนถ่ายอย่างเดียว
อ๋อแกวิ่งถ่ายอย่างเดียว
ใช่ถ่ายแล้วก็ส่งไง
แต่คนตัดต่ออยู่สีขอ
ใช่ เขาทีมกัน tag team กันไง
อ๋อ
ถ้ามีเขตไปแถวแถวนู่นคนนู่นก็ถ่ายอยู่แถวนู่นใช่
ก็ให้ฝั่งนู้น อ๋อแต่ถ้ามาทางนี้เขาก็ถ่ายอยู่ฝั่งนี้
ใช่ของเขา
อ๋อ ร้อนไหมผู้จัดการ
กำลังดูแบบเสื้ออยู่
เหลือแปดคนเองจะสี่พันแล้วนี่สามพันเก้าเก้าสิบสอง ไปไวมากเลย
ทำเยอะไหมเสื้อ
ทำมาให้ทีมงานสิบห้าตัว
อ๋อ
รวมตัวเองด้วยทำไม่เยอะหรอก
เจ็ดหมื่นอ่ะเข้าไปดูคลิปอยู่ สนวนในอ่ะที่ตำรวจมานะ
อืมสวยไหม
สวยผมดูแล้ว
อันนี้ข้างหน้า
ไหน
อันนี้ข้างหน้า เนื้อผ้าดีมากอันนี้ข้างหน้าอันนี้อันนี้ข้างหลังดูดุเลยอ่ะเอาแนวดุไปเลยอ่ะ
อ่า อ๋อ นี่ครับ เห็นไหมนี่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 นะ
ฮะ
อ่าสวยสวยสวย
โอ้ตั้งร้านปิดได้ไงครับ
ร้อนไหมครับวันนี้
โอ้ฮ้อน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 
ร้อนมากบ่
โอ้ย ตับสิแตกว่ะ เสียงกับบ่มีแล้วโอ้
ทำอะไร
แดดมันเผา
ไปทำอะไรมาเสียงไม่มี
แดดมันแดดเผาโพด
โอ้ยแมนบอ
ตั้งแต่มื้อนั้นเสียงบ่มีเลยตั้งแต่มามื้อนั้นน่ะมืดหลายโพด
<laughs> ผมว่าแล้ว คือคือที่งานที่งานอะไรนะตำบลตำบลกระสังเนาะ
เออตำบลกระสัง
ตาแดงแกมาแกไปเต้นหน้าตู้แล้วเจอผู้จัดการประกาศออกไหม ให้ ให้ทีมงานสนุกหน่อยก็ไม่ได้เนาะผู้จัดการเนี่ยแกปวดเมื่อย โอ้ได้ร่มฝั่งเดียวเลยเนาะ นั่งร้านขึ้นเสร็จแล้วครับ สองฝั่ง สวัสดีครับ เอาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ทีมงานก่อนครับ สัก สิบยี่สิบรูปเอาไว้ให้ลง เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกรอบหนึ่งครับ กำลังเปลี่ยนวอย เสียงแหลมนะครับ ขึ้นได้แล้วข้างละสี่ใบครับ โอ้ฝั่งนู้นจะเสร็จแล้วครับฝั่งนู้นเปลี่ยนวอยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว อ้วนทำงานไวแท้อ้วน เครื่องปั่นก็ รอแต่ต่อสายเข้าครับนั่นกำลังต่ออยู่ครับ ก็เดินสายไฟ รอบตู้ลำโพง สายไฟ บริเวณจอ เร็วครับวันนี้ทำงานเร็ว อ้วนเหลืออีกตู้เดียวครับใบเดียวครับ จะเสร็จแล้ว โอ้นี่ได้ใครมาเนี่ยในแบบโอ้รถอย่างงามหล่อแท้นี่
รีวิวนะครับรีวิวนะครับ
โอ้ เวฟรุ่นไหนครับเวฟร้อยบ่
เรียบร้อยครับ
โอ้ ทำหมดเท่าไหร่นี่ทั้งคันนี่
โอ้ หลายพันอยู่ครับ
โอ้งามเท่
เยอะครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับคันนี้ วันนี้ นี่ ได้ตัวนี้เพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับ เทอร์โบ ห้าพันห้าร้อย นะครับ แต่ก่อนมีแท่นเดียวนะครับเสริมมาอีกแท่นหนึ่ง แล้วก็ ที สี่พัน สี่แท่นนะครับ มาสเตอร์ดีไซน์ ห้าพัน สี่แท่น L สองพันสี่ แท่นหนึ่ง โอ้ ร้อนจังเลยวันนี้ สี่โมงครับ ตอนนี้ สี่โมงตรง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วค่อยเจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ